เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการอีสานวันนี้นะคะพาไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ จังหวัดหนองคายจัดกิจกรรมเดินวิ่งกีฬาสานสัมพันธ์ไทยลาว Run Together ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวในกลุ่มจังหวัดสบายดีภายใต้งานเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งฮักมั่นผูกพันสานสัมพันธ์สองฝั่งโขงค่ะ ที่ลานจอดรถด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดกิจกรรมเดินวิ่งกีฬาสานสัมพันธ์ไทยลาว Run Together ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวของกลุ่มจังหวัดสบายดีภายใต้งานเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งฮักมั่นผูกพันสานสัมพันธ์สองฝั่งโขงที่จังหวัดหนองคายโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดหนองคายจัดขึ้นโดยได้รับเกียรติจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและห้องการปกครองนครหลวงเวียงจันทร์เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
การจัดการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในการเฉลิมฉลองปีแห่งการครบรอบ สามสิบ ปีสภามิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งค่ะเพื่อส่งเสริมประชาสัมพันธ์และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งและจังหวัดหนองคายที่เป็นเมืองน่าอยู่ริมฝั่งโขงให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเพื่อเชิญชวนและดึงดูดความสนใจให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินเข้ามาเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวและเยี่ยมเยือนกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งและจังหวัดหนองคายเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวลาวเข้าร่วมกว่า ห้าร้อย คนโดยเริ่มเดินวิ่งจากด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวฝั่งไทยไปจนถึงกึ่งกลางสะพานมิตรภาพไทยลาวแล้วกลับมาสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวฝั่งไทยค่ะซึ่งผู้ที่ร่วมเดินวิ่งต่างพากันถ่ายภาพเป็นที่ระลึกบนสะพานมิตรภาพไทยลาวด้วยค่ะ